ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมแบงค์และคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าศึกรบทะลุสวรรค์ภาคที่ 5 สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTv เลยนะครับถ้าหากทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เลย เอาละจะหากพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มสปอยตอนที่ 58 กันนะครับ และก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องจุกจีด้วยนะครับ จะเป็นช่องพากย์มังงะนะ บอกได้เลยว่าโคตรสนุกอะรับประกันเสียงแรงกระแทกหูหูแตกอะใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับมังงะเนี่ยก็สามารถไปกดติดตามช่องนี้ได้เลย กดติดตามรอไว้ชมได้เลยนะฮะลิงก์อยู่ใต้ description นี้ ตอนที่ 58 ในตอนนี้การต่อสู้กับสำนักเมฆเมคานั้นได้เริ่มขึ้นแล้ว เซียวเหยียนก็ได้ต่อสู้กับหยุนฉาน นักยุทธระดับบรรพบุรุษ แต่ด้วยความสามารถของเซียวเหยียนที่ระดับศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ก็ไม่สามารถทำอะไรหยุนฉานได้เลยครับ ถึงแม้ว่าเซียวเหยียนจะมีดอกบัวเพลิงพิโรธก็ตาม แต่ด้วยความห่างชั้นของตบะมากจนเกินไป มันก็ทำให้เซียวเหยียนนั้นเสียเปรียบหยุนฉานมากๆ แต่ว่าเซียวเหยียนก็ได้ร่วมมือกับเหยาเหลา จนหยุนฉานเนี่ยไม่สามารถทำอะไรต่อไปได้ และในตอนที่หยุนเฉียนกำลังจะถูกเหยาเหลาจัดการอยู่นั้น ผู้พิทักษ์บูนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมายับยั้งเหยาเหลาเอาไว้ นั่นจึงทำให้เซียวเหยียนนั้นต้องเผชิญหน้ากับหยุนฉานเพียงลำพัง เซียวเหยียนก็เลยพยายามจะรวบรวมพลังเพื่อสร้างบัวเพลิงพุทธพิโรธตัดภาพมาในการต่อสู้อย่างดุเดือดของทั้งสี่นะครับ ในตอนนั้นเซียวเหยียนก็ได้สร้างดอกบัวเพลิงจนสำเร็จ ก่อนที่เขาจะได้ใช้ดอกบัวเพลิงนั่น ทางด้านหยุนฉานที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้พลังยุทธเลยครับ บอกได้เลยว่าเรียกฟ้าเรียกฝน พายุเฮอริเคนผมบอกเลย เพื่อที่จะยับยั้งดอกบัวเพลิงของเซียวเหยียนเอาไว้ แต่ว่าพายุเฮอริเคนของหยุนฉานนั้นก็ได้สลายหายไปในพริบตา ก่อนที่ดอกบัวเพลิงของเซียวเหยียนนั้นจะได้ขยายออกแผ่ความร้อนไปทั่วบริเวณทำให้ผู้อาวุโสต่างๆที่เห็นแบบนั้น ก็ต่างบอกให้เหล่าศิษย์ของตัวเองไปหลบซะมิฉะนั้นเนี่ยคงได้โดนแผดเผามอดไหม้แน่ ไม่นานเพลิงของดอกบัวนั้นก็ได้สงบลงเหยาเหลาก็ได้ถามกับทุกคนว่ายังปลอดภัยดีหรือเปล่า ซึ่งทุกคนนั้นก็เพียงแค่เหนื่อยล้าเท่านั้น แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็เป็นห่วงเสี่ยวเหยียนมากกว่า เพราะว่าเสี่ยวเหยียนเนี่ยอยู่แค่ระดับศักดิ์สิทธิ์นะฮะ กลับไปสู้กับระดับบรรพบุรุษซะแบบนั้น ถึงจะแข็งแกร่งแค่ไหนเนี่ยก็คงจะพ่ายแพ้เป็นแน่ พวกเขาก็กังวลว่าเสี่ยวเหยียนนั้นอาจจะโดนเพลิงของดอกบัวนั้นจนเป็นผงไปแล้วก็ได้ แต่อาจารย์เหยาที่ได้เห็นดอกบัวเพลิงของเสี่ยวเหยียนเนี่ยก็ทำให้เขานั้นต้องตกใจเลยครับ น่าทึ่งจริงๆที่เสี่ยวเหยียนนั้นสามารถสร้างมันขึ้นมาได้จริงๆ ผู้พิทักษ์บูเนี่ยก็ตกใจเช่นเดียวกัน ไม่นึกเลยว่าเจ้าเด็กนั้นจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ และเจ้าไอ้แก่เหยาเจ้าก็แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะไม่มีร่างกายให้อยู่ อาจารย์เหยาที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยถามกลับไปว่า ต้องการเอาดวงวิญญาณของข้าอย่างนั้นหรือเกรงว่ามันจะไม่ง่ายเช่นนั้นหรอก แต่ผู้พิทักษ์บูเนี่ยก็บอกว่ามันง่ายสิ วันนี้ข้าจะเอาเจ้ากลับไปที่หอวิญญาณแน่นอน และท่านประมุขน่ะก็สนใจวิญญาณของเจ้ามากๆ เวลาเดียวกันนั้นก็ได้มีสองลำแสงแล้วครับพุ่งทะยานออกมาจากดอกบัวเพลิงนั่น ซึ่งก็เป็นเซียวเหยียนกับหยุนฉานนั่นเอง เซียวเหยียนเนี่ยยังไม่ตายนะฮะ เขาก็ได้สยายปีกออกมาพร้อมกับมุ่งตรงไปหาหยุนฉาน หยุนฉานที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็คิดจะใช้พลังป้องกันเอาไว้แหละฮะ แต่ว่าพลังของเขานั้นกลับไม่ออกมาเลย หยุนฉานที่เห็นแบบนั้นก็ทำได้เพียงแค่วิ่งหนีแหละฮะ ข้าบอกเจ้าแล้วว่าเจ้าจะต้องเสียใจที่ปล่อยให้ข้ารอดไปในครานั้น ข้าจะจำหนี้ก้อนนี้มา3 ปีเต็ม ข้าจะตอบแทนให้พวกนั้นทั้งหมด ว่าแล้วเซียวเหยียนเนี่ยก็ได้ต่อยหยุนฉานเข้าไปเต็มๆ ไม่ใช่แค่หมัดเดียวนะฮะ หลายหมัดซะด้วย หมัดนี้ของพ่อกู หมัดนี้สำหรับคนของตระกูลเสี่ยวที่ตายไปแล้ว หมัดนี้สำหรับพี่ใหญ่ของข้าที่โดนเจ้าทำให้พิการ เซียวเหยียนเนี่ยก็ได้ต่อยหยุนฉานอยู่อย่างนั้นเลยครับเรียกได้เลยว่าไล่จนไปถึงโคตรอะและในตอนที่เซียวเหยียนกำลังจะเผด็จศึกหยุนฉานอยู่นั้น น้องหน้าสวยคนนี้ก็ได้ตะโกนเรียกเซียวเหยียนแล้วฮะทำให้เขานั้นหยุดชะงักไป ส่วนทางด้านเหล่าศิษย์ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็ต่างบอกให้เสี่ยวเหยียนนั้นเผด็จศึกเลย ทางด้านปรมาจารย์เองก็คิดว่าผลของการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยคงจะถูกตัดสินโดยการโจมตีครั้งนี้นี่แหละ และหวังว่าเขาจะไม่ทำให้ผิดหวังนะ น้องหน้าสวยเนี่ยก็ได้ส่ายหน้าเลยครับ เหมือนกับขอร้องให้เสี่ยวเหยียนนั้นอย่าทำเลย แต่ว่าเสี่ยวเหยียนก็ได้นึกถึงครั้งในอดีต ที่ตระกูลเสี่ยวของเขาเนี่ยโดนกระทำมามากมาย เสี่ยวเหยียนที่นึกได้แบบนั้นจึงได้พูดว่าความแค้นของตระกูลเสี่ยวนี้จะต้องมีคนชดใช้ ว่าแล้วเสี่ยวเหยียนก็ได้ทุ่มพลังทั้งหมดเลยครับต่อยไปที่หยุนฉานจนเขาปลิวกระเด็นลงไปถึงข้างล่างเลยแหละฮะ ทางด้านอาจารย์เหยาที่กำลังต่อสู้กับผู้พิทักษ์วูเมื่อเห็นแบบนั้นเนี่ยก็รีบบึ่นตรงเข้ามาที่เสี่ยวเหยียน เสี่ยวเหยียนก็ได้บอกกับอาจารย์เหยาว่าเขานั้นทำได้แล้ว แต่อาจารย์เหยาก็บอกว่าเสี่ยวเหยียนเนี่ยทำบ้าบิ่นกันไปแล้ว บาดแผลในครั้งนี้ของเสี่ยวเหยียนคงจะใช้เวลารักษานานเป็นแน่ แต่ในตอนนั้นเสี่ยวเหยียนก็ได้ขอให้อาจารย์เหยาไปนำร่างของหยุนฉานมา เพราะร่างกายนั้นเป็นนักยุทธระดับบรรพบุรุษ อาจารย์เหยาเนี่ยก็ได้ตอบรับ ก่อนที่จะรีบบินไปนำร่างของไอ้เจ้าหยุนฉานมาทว่าในตอนนั้นผู้พิทักษ์ปูก็ได้ไปถึงร่างของหยุนฉานเสียแล้ว เหล่าเฉินเจ้าช้าเกินไปแล้ว อาจารย์เหยาที่เห็นแบบนั้นก็ได้ตวาดขึ้นดาบใส่ผู้พิทักษ์วูแต่ผู้พิทักษ์วูนั้นก็ได้ป้องกันเอาไว้ได้ ก่อนที่ผู้พิทักษ์วูจะได้ดึงวิญญาณออกมาจากร่างกายของหยุนฉาน และได้ทำการดูดกลืนวิญญาณของหยุนฉานเข้าไปทำให้ในตอนนั้นก็ได้เกิดเมฆหมอกสีแดงนี่เนี่ยปกคลุมไปทั่วบริเวณ เสี่ยวเหยียนที่เห็นแบบนั้นก็ได้ถามกับอาจารย์เหยาแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้น อาจารย์เหยาก็ได้บอกว่าผู้พิทักษ์วูนั้นได้กลืนกินวิญญาณของหยุนฉานไปแล้ว อาจารย์เหยาจึงได้ตวัดขึ้นพลังออกไปเพื่อยับยั้งการกลืนวิญญาณในครั้งนี้เลยครับทว่าพลังนั้นเนี่ยกลับไม่เป็นผลเลยแม้แต่น้อยกลับถูกสะท้อนพลังกลับมาด้วยซ้ำและในตอนนั้นเสี่ยวเหยียนก็เห็นว่าอาจารย์ของตัวเองในตอนนี้เนี่ยวิญญาณเริ่มเลือนลางแล้วนะฮะไม่นานผู้พิทักษ์บูนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า ในตอนนี้เจ้าสำนักของเมฆเมคานั้นได้ตายไปแล้ว ฉะนั้นสำนักเมฆเมคาก็ไร้ประโยชน์ว่าแล้วผู้พิทักษ์บูก็ได้ทำการกลืนกินวิญญาณของผู้อาวุโสและก็ศิษย์ในสำนักน้องนาสวยที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้ผู้พิทักษ์บูหยุดการกระทำนั้นเดี๋ยวนี้เธอก็ได้ตวัดขึ้นดาบนี่เลยครับเข้าไปโจมตี แต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลอะไรเลยแม้แต่น้อยเฮ้หัดเจียมตัวซะบ้าง และเมื่อน้องหน้าสวยเห็นว่าพลังของตัวเองทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย เธอจึงได้ป่าวประกาศบอกให้ทุกคนในสำนักนั้นสร้างค่ายกลเหล่าผู้อาวุโสและศิษย์พี่ศิษย์น้องที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ต่างรวบรวมพลังเลยครับเพื่อส่งมอบไปให้กับน้องหน้าสวยไอ้เจ้าผู้พิทักษ์ปูที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้ใช้การโจมตีเข้ามาขัดทำให้น้องหน้าสวยที่กำลังสร้างค่ายกลโดยไร้การป้องกันอยู่นั้นเนี่ยก็จะโดนโจมตีเข้าละฮะ แต่ว่าในตอนนั้นเหยียนรันก็ได้เข้ามาป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้ น้องหน้าสวยจึงได้ถามว่าทำไมถึงเป็นเจ้าละเหยียนหลัน เหยียนหลันนั้นจึงได้บอกว่าในตอนที่เธอกำลังฝึกอยู่นั้นเนี่ยเธอได้ยินมาว่ามีการต่อสู้กันเกิดขึ้นที่นี่ ดังนั้นเธอจึงรีบมาที่นี่ทันที หลังจากที่ผ่านประตูแห่งความตายแล้ว ก่อนที่เธอนั้นจะได้ถามกับน้องหน้าสวยเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ น้องหน้าสวยก็ได้บอกว่าเห็นที่ว่าสำนักเมฆเมคาแห่งนี้จะถึงคราวพินาศแล้ว ในตอนนั้นเหยียนหลันก็ได้เห็นศพของหยุนชานเลยครับทำให้เธอที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจไปอย่างมาก ก่อนที่เธอจะได้มองเสี่ยวเหยียน เป็นฝีมือของเจ้าอย่างนั้นเหรอ ในตอนนั้นเนี่ยน้องหน้าสวยก็ได้บอกว่าเหยียนหรันบรรพบุรุษของเจ้าน่ะทำบาปต่อตระกูลเสี่ยวไว้มากนัก แต่ว่าศัตรูของพวกเราไม่ใช่เสี่ยวเหยียนหรอกนะ แต่ว่าเป็นเขาคนนั้นคนของหอวิญญาณ เขาเป็นบ่อเกิดแห่งบาปทั้งปวงที่เกิดขึ้นแล้วว่าเดี๋ยวเธอจะอธิบายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในภายหลัง ในตอนนี้เธอขอล้างแค้นให้กับท่านผู้อาวุโสและเจ้าสำนักก่อน เหยียนหลันเจ้าน่ะช่วยคุ้มกันข้าทีนะ ไม่นานค่ายกลของน้องหน้าสวยนั้นก็ได้สำเร็จ เธอก็ได้สร้างดาบขึ้นมาจากค่ายกลนั้น และได้ใช้ค่ายกลนี้เข้าโจมตีผู้พิทักษ์บู ในตอนนั้นไอ้ผู้พิทักษ์บูเนี่ยมันก็ได้ปรากฏร่างออกมาเลยครับ เฮ้อ คิดว่าอาคมแค่นั้นจะสามารถจัดการข้าผู้นี้ได้อย่างนั้นหรือขณะเดียวกันนั้นหมอกสีชมพูนี้เนี่ยก็ได้ปกคลุมไปทั่วบริเวณอาจารย์เหยาที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็รีบพาเสี่ยวเหยียนหนีออกไปเลยครับแต่ว่ามันก็ไม่ทันเสียแล้วพื้นที่แห่งนี้ได้ถูกผนึกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยในตอนนั้นน้องหน้าสวยก็เห็นว่าการโจมตีของค่ายกลนั้นไม่เป็นผลเลยครับเธอจึงได้รวบรวมพลังของค่ายกลอีกครั้งและได้สร้างดาบยักษ์ขึ้นมาก่อนที่จะได้ส่งดาบยักษ์อันนั้นเนี่ยเข้าไปโจมตีผู้พิทักษ์วูทางด้านผู้พิทักษ์วูเองก็รวบรวมปานเช่นเดียวกันก่อให้เกิดเป็นมือยักษ์หยุดดาบยักษ์นั่นเอาไว้แต่ว่าการโจมตีของน้องหน้าสวยก็ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นเธอก็ได้พุ่งตรงเข้ามาหาผู้พิทักษ์บูเลยครับผู้พิทักษ์บูที่เห็นแบบนั้นก็ได้โจมตีสวนกลับไอ้พวกแมลงเม่าเอ้ยแต่ว่าน้องหน้าสวยนั้นก็ได้หลบหลีกทุกขบวนท่าเลยครับจนเธอได้ใช้ลำแสงสังหารผู้พิทักษ์บูเรียกได้เลยว่าลำแสงนั้นทะลุผ่านตัวของผู้พิทักษ์บูไปเลยเลยครับแต่ว่าในตอนนั้นน้องหน้าสวยกลับต้องตกใจเพราะว่าผู้พิทักษ์บูนั้นสามารถรักษาตัวเองกลับได้ภายในชั่วพริบตาก่อนที่น้องหน้าสวยจะได้โดนการโจมตีของผู้พิทักษ์บูจนกระเด็นออกไปน้องหน้าสวยที่เห็นแบบนั้นก็ได้กลับมาควบคุมดาบยักษ์นั่นอีกครั้งและทั้งสองคนนั้นก็ได้โต้พลังกันไปมาแต่ก็ดูเหมือนว่าน้องหน้าสวยเนี่ยจะไม่สามารถสู้ได้เลยครับดาบเล่มยักษ์ของเธอนั้นก็ค่อยๆแตกออกไปอย่างช้าๆทางด้านเสี่ยวเหยียนที่เห็นแบบนั้นก็คิดจะเข้าไปช่วยเลยครับแต่ถ้าหากเขาทำแบบนั้นจะทำให้อาจารย์เหยาเนี่ยเสียสมาธิมาป้องกันเขาและในตอนนั้นอาจารย์เหยาก็ได้พูดขึ้นมาว่าไอ้เจ้าหมอนั่นมันกลืนกินวิญญาณเข้าไปมากแล้วจนในตอนนี้เนี่ยพลังมันเหนือกว่าพลังของอาจารย์เหยาไปแล้วนะและถึงแม้ว่าในตอนนี้เสี่ยวเหยียนกับอาจารย์เหยาจะร่วมมือกันเพื่อปราบมันก็เถอะแต่เกรงว่าพวกเสี่ยวเหยียนเนี่ยจะไม่สามารถสู้ผู้พิทักษ์หวูได้เลยแต่ถึงกระนั้นเสี่ยวเหยียนก็บอกว่าแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็จะไม่ปล่อยให้อาจารย์นั้นตกอยู่ในเงื้อมือของหอวิญญาณเป็นแน่อาจารย์เหยาที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอกกับเสี่ยวเหยียนว่าอยากจะทำอะไรก็ตามใจเจ้าเถิดข้าจะเป็นคนสอนเจ้าเท่าที่ทำได้เองและในขณะเดียวกันนั้นค่ายกลของน้องหน้าสวนก็ได้แตกออกทำให้ทุกคนที่อยู่ภายในค่ายกลนั้นก็ต้องได้รับผลกระทบไปด้วยเกรงว่าภัยพิบัติในครั้งนี้สำนักเมฆเมคานั้นคงไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แล้วในตอนนั้นไอ้เจ้าผู้พิทักษ์วูก็ได้หันไปหาพวกเสี่ยวเหยียนแล้วครับไม่ต้องรีบร้อนไปยังไงซะพวกเจ้าสองคนก็คงไม่มีทางหนีข้าผู้นี้พ้นอยู่แล้วข้าน่ะต้องการวิญญาณของเจ้าเหยาเฉินและข้าเองก็ต้องการคนของตระกูลเสี่ยวเช่นเดียวกันเสี่ยวเหยียนที่เห็นแบบนั้นก็คิดไม่ตกเลยเลยครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยพลังของผู้พิทักษ์บูเทียบเท่ากับอาจารย์ของเขาแต่ว่าหลังจากที่มันกลืนกินวิญญาณไปมากมายเนี่ยพลังของมันในตอนนี้ยากแท้จะหยั่งถึงแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยอาจารย์เหยาก็ได้บอกว่าเรื่องนี้ปล่อยให้เขาเป็นคนจัดการเองให้เสี่ยวเหยียนนั้นกลับไปหาพวกไหโบตงก่อนว่าแล้วอาจารย์เหยาก็ได้ผลักเสี่ยวเหยียนออกไปในทันทีเสี่ยวเหยียนที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็จะรีบบินกลับไปช่วยอาจารย์ของเขาเลยครับแต่ในตอนนั้นก็โดนอาจารย์ในสำนักนั้นห้ามเอาไว้ในเจ้าไม่รู้ความหมายของอาจารย์อย่างนั้นหรือเจ้าอยากจะให้อาจารย์ของเจ้าผิดหวังอย่างนั้นเหรอเสี่ยวเหยียนที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้ทางด้านผู้พิทักษ์ปู่ที่เห็นแบบนั้นก็ได้ย้ำบอกกับอาจารย์เหยาว่าข้าก็บอกไปแล้วไงพวกเจ้าทุกคนไม่สามารถหนีรอดข้าคนนี้ไปได้อาจารย์เหยาเนี่ยก็ได้สวนกลับไปว่ากำจัดข้าคนนี้ได้ก่อนค่อยพูดกันละกันว่าแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เข้าปะมือกันแหละฮะทางด้านเสี่ยวเหยียนที่อยู่ข้างล่างนั้นก็เจ็บใจยิ่งถ้าหากจะตายแล้วก็เขาเนี่ยขอตายพร้อมอาจารย์ของเขาเสี่ยวเหยียนเนี่ยก็คิดที่จะเสียสละตัวเองเลยครับเพื่อนำเพลิงดอกบัวนั้นออกมาอีกครั้งตัดภาพมาทางด้านการต่อสู้ของอาจารย์เหยาและได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ต่อสู้กันจนฟ้าแยกเลยแหละเจ้าจะอดทนกับการต่อสู้แบบนี้ได้นานสักแค่ไหนกันเชียวอาจารย์เหยาเองที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้สวนกลับไปเช่นเดียวกันเฮ้ ข้าเองก็อยากจะรู้เช่นเดียวกัน ว่าเจ้าจะอยู่ในสภาพแบบนี้ได้นานแค่ไหนกันเชียว ว่าแล้วทั้งสองคนก็ได้ปราบมือกันอีกรอบจนในตอนนั้นเนี่ยเจ้าผู้พิทักษ์บูมันก็ตระหนักได้ว่าหากยังสู้กับอาจารย์เหยาต่อไปก็คงกินเวลาไปไม่น้อยฉะนั้นแล้วเขาจึงเลือกที่จะจัดการกับเสี่ยวเหยียนก่อน ว่าแล้วผู้พิทักษ์บูก็รีบบินเข้าไปหาเสี่ยวเหยียน อาจารย์เหยาที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็จะรีบบินเข้าไปขัดเลยครับแต่ก็ถูกพลังของไอ้เจ้าผู้พิทักษ์บูนั้นขัดเอาไว้ ทางด้านอาจารย์ในสำนักเองที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ให้เสี่ยวเหยียนหลบไปอยู่ข้างหลัง และบอกให้เหล่าศิษย์ในสำนักนั้นส่งพลังให้เขาก่อนที่เขาเนี่ยจะได้สร้างค่ายกลขึ้นมาป้องกัน แต่ว่าค่ายกลนั้นกลับแตกสลายภายในพริบตาทันทีที่พลังของไอ้เจ้าผู้พิทักษ์วูมาถึง และในตอนที่เซียวเหยียนกำลังจะโดนการโจมตีของผู้พิทักษ์วูอยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีมือสวยๆของผู้หญิงคนหนึ่งเลยครับมาปัดมือของไอ้เจ้าผู้พิทักษ์วูออก ก่อนที่จะได้ปรากฏให้เห็นน้องหน้าสวยอีกคนหนึ่งไอ้เจ้าผู้พิทักษ์วูที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับต้องตกใจเลยครับเจ้าเป็นใครกันแน่ น้องหน้าสวยก็ตอบกลับไปเพียงแค่ว่าชีวิตของเสี่ยวเหยียนนั้นเป็นของเธอ จบตอนที่ 58เอาละครับผมก็จบไปนะให้กับตอนที่ 58 ของอนิเมะเรื่องศึกรบทะลุสวรรค์ภาค 5 หากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นเวลาของผมก็หมดลงแล้ว ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สีครับผมอย่าลืมไปกดติดตามช่องจุกจิเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยนะครับ